มาจักหม่องเด้อ มื้อนี้มันฮอดแต่วันที่เท่านั้นสิให้ไปจักสองคู่สองคู่นึงอันเหลือจักสามมื้อจังมาให้วิจัยแล้วกันก็มันเป็นเลขฝัน
เอ้ามันเป็นจังไดคือสิให้สองคู่ปู่แต่ซุเที่ยคือให้สี่คู่
สองคู่สองคู่ไปก่อนสองคู่หนึ่งจังมาเอาเลขออกสามมือจังค่อยมาเอา
โอ้รอใกล้มื้อเลขสิออกสามมื้อค่อยมาเอา
เอออันนี้สิให้ไปเสี่ยงจักสองคู่
ให้ไปเสี่ยง
เออ
จักสองคู่
เออจักสองคู่
เสี่ยงคือบ่ให้ไปเสี่ยงเบิดโลดเดี๋ยวนี้ปู่
เอาไปเสี่ยงไว้จังได๋เนาะก็มันบ่ทันคักทันแน่เนาะ
โอ้ปู่ยังบ่คัก
วิจัยวิจารณ์เบิ่ง
บ่แล้วเนาะแต่ปู่ก็ยังสิเสี่ยงเนาะ
เออ
ผู้ขาก็สิเสี่ยงคือกันตัวเนาะก็ให้ไปเบิดโลดตัว
ก็เสี่ยงหั่นก็เสี่ยงคือกันดอก
เออ เสี่ยงซอยกันตัว
ฮะ เออหามันแม่นก็มาบอกพระนำตัวพระก็บอกโยมโยมก็บอกพระ อยู่นำกันกินนำกันถ้าบ่มีโยมก็สิ ได้กินข้าวบ่
ครับ
โยมบ่มีพระสิได้ทำบุญบ่
แม่นตัวปู่แม่น
เออ ก็อยู่นำกัน
เป็นไดศาลาเฮาฮอดไสแล้วปู่
ฮะ
ศาลาไอ้นั่นน่ะไอ้โรงครัวเฮาฮอดไสแล้ว
อันนั้นมันสิเทพื้นมือ เอื้อนมือเทพื้นบาดนี้บ่มีเงินสิจ้าง คนก่ออิฐแล้วก็ ซื้อบล็อก ซื้อทรายนั่นแหละก็หาเงินอยู่
โอ้ โอ้กำลังหาเงินอยู่เนาะปู่เนาะ
อืม อืม หา
บ่มีมันขาดส่วนไหนแน่ แนวขาดน่ะ
คิดแล้วนี่
ขาดบล็อก
ค่าบล็อกประมาณ500แล้วก็
บล็อกหยังก็สิหน่อยโรงครัวบักใหญ่ใส่บล็อก500หมายถึง500บาทบ่หรือ500 ก้อน
ทราย 500 ก้อน 500ก้อน
โอ้ก็ว่าซั่นเนี่ยเนาะ
500 ก้อน
ว่า 500บาทนะ
บาดนี้ก็ทรายจักประมาณ2คิว
ครับ
แล้วก็บาดนี้ก็ ปูนก็ประมาณ30สอบ
30สอบเนาะปู่เนาะ
มันก็สิใช้เงิน ก็หลายพอสมควรนั่นแหละ
อืม
ยามบ่มียามมีก็น้อยๆนึงแล้วซ้ำนี่
มันแม่นปู่แต่ว่ามันก็คืบหน้าหลายเติบแล้วตัวละน่ะเนาะ
นะคือหนึ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เขาเจ้าสิเอารถมาเทให้มีศรัทธาแล้ว
โอ้ได้ศรัทธามาไสปู่
สิเทอยู่ ศรัทธาอยู่ใกล้ๆขายอิฐขาย เหล็กขายขางขายหยังนี่แหละ
โอ้เนี่ยอยู่ใกล้บ้านเฮานี่
อยู่ใกล้ๆ
ท่ารักดินนี่บ่
ถ้ารักดีนี่อยู่ซื่อนี่แหละ
ครับผมครับ
ใกล้ๆมันล่ะจะมาเป็นศรัทธา
อืม
คันที่ให้ไปสี่คู่เลยเนี่ยฮะมันบ่แม่นเนี่ยมันเฮ็ดจังได๋
จ่อมือก็ว่ามาใหม่แหละปู่
มาใหม่ก็สิเอาไปอีก
ว่าแล้วมาใหม่ก็มาถามว่าเป็นจังไดมั่นใจไปสี่คู่นี้แล้ว คันว่าบ่มั่นใจดอกเปลี่ยนซะเปลี่ยนสองตัวเด้อว่าซั่นก็ว่าค่อยว่ากันตัวปู่
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่นปู่แม่น
แม่นแหละคำเจ้าหมู่เจ้าแต่ว่าคำข่อยมันสิแม่นบ่
บ่อยากฮู้สู้โตไอ้เรื่องของเรื่องบ่มีหยังดอก
อันนี้ผู้ซื้อหลายเลยเด้41ผู้คิดว่า41เนี่ย <laughs> 41นี่คิดว่าสิเป็นเลขล่างอันนี้
41คิดว่าสิเป็นเลขล่าง คิดว่าสิได้เฮ็ดโรงครัวแหละๆเนาะปู่เนาะ
ก็คิดว่าจังซั่นแหละ
ครับ
อันนี้เอาคันว่านั่นปึ๊บก็สิให้ไปเหมือนละ41เดียวเด้อ
ครับ
50
50
50
50
50นี่ล่างนี่บ่ปู่
แล้วก็65
65
59
59
สามมือเจ้ามาบ้านแดงบ้านหยังถือกันหลายอยู่ แต่ว่าถือไปหยังบางคนก็เข้าในบัญชี300 400เขาเจ้าเล่นทั้งอื่น
ครับ
เขาบ่ทันเสียแต่เฮาปานใดเพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยถือ
ครับ
มาโดนแล้ว
ครับ
เขาก็ซื้อทั้งอื่นแล้วว่าจะซื้อหลายบาท
ครับ
บาทโง่มาซื้อนี่มันก็บ่ได้ซื้อหลายซั่นแหละ
ครับ เลขปู่ถืออยู่งวดบางหนึ่งผมเบิ่งอยู่ผมเห็นอยู่
เออเด้
ว่าให้โค้งสุดท้ายให้เลข30แม่นบ่
เออ30
คือว่าปู่ก็ถืออยู่
บ่ถือกันอันซื้อแต่บนบ่ลงล่าง
โอ้ซื้อได้ซื้อแต่บนบ่ได้ลงล่างได้บ่ถือ
โอ้ถ้ามีรถขี่ส่วนตัวผู้ใดแหละผู้สิไปซื้อบ้านห้วยสิซื้อ30จัก10จัก20ใบ
ครับ
92ได้10หางนั่นล่ะได้เหมารถไปรถบ่ค่ามื้อนั้นแล้วรถใส่กันนี่มันค้างหมดค่ากันหมดเลยบ่ได้ไปบ่ได้ไปได้มื้อนึงสองมื้อก็เลย
ลง
คิดว่าเอ๊ะจักสิแม่นบ่แม่นกันอยู่อำเภอเพ็ญ
ค่ะ
ครับ
แม่จันเพ็ญผู้ไปเบิ่งรูปภาพแล้วแต่สมัยคุณเด้สมัยคนเก้าศอก10ศอกแม่จันเพ็ญนั่นแหละเป็นผู้มีวาสนามากถ้าตรงนั้นถ้าบูรณะดีนั่นดีอันนี้มันบูรณะบ่ดีญาติโยมน่ะ
ครับ
มาบูรณะบ่ดี
ครับ
นั่นแหละมันก็เลยเกิดว่าตามก็ตามกยาใสนั่นแหละ
ครับผม ผู้มั่นใจตัวไหนมั่นใจ41นี่บ่หลายปู่
ก็มั่นใจ41อะเนาะ
แต่มั่นใจว่าสิเป็นล่างความอีกต่างหาก
ครับบ่รู้จักแล้วว่ามันซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ซื้อละ10กว่าใบแล้ว
ครับ
อย่างอื่นก็ซื้อเทื่อละ5ใบ
โอ้
ก็เล่นงวดละ30 40ใบเนาะลอตเตอรี่ลางเทื่อมันหลอยถึงรางวัลที่หนึ่งสิแหละ
ครับ ครับ
ผู้ก็จะได้สร้างวัดทันตัว
ครับแม่นแม่น
ว่านั่นได้เพราะว่าครอบครัวผู้สมบูรณ์มาแล้วนี่อายุใกล้ๆนี่หนองบัวสะอาด
ครับ
หนี้สินยังบ่มีลูกเต้าให้นาคนละเก้าไร่10กว่าไร่ทุกคนแล้ว
ครับ
หนี้สินจังซี่ก็ ก็หลุยหมดแล้วลูกเต้าบ่เป็นหยังมีแต่ก็ส่งเงินมา
ครับผม
เดือนละ 2-3 พันให้ทำบุญ
อ๋อครับ
อะไรผู้มิตรธรรมแต่พัฒนาอย่างเดียว
อ๋อ
จนรองเจ้าคณะจังหวัดพ่อพระครูปัญจาที่ขอ พระครูพัฒนาดีเด่นในจังหวัดอุดรให้แล้ว
ครับ
นั่นแหละ
อ๋อ
พ่อพระครูปัญจาบัดนี้ นั่นแหละ ต่อไปเราก็สิขอพระครูสัญญาบัตรให้อีกแต่ว่า พูดนำว่าเดี๋ยวนี้กำลัง
ครับ
สร้างโรงครัวผมมีเงินดอกพ่อเอ้ยอย่าเป่าโทษไปจะดอกเดี๋ยวสิบอกดอกจะดอก
ครับ ครับ
นั่นแหละคันมาถือเตกหลายๆก็สิให้เพิ่น ขอพระครูสัญญาบัตรให้
ครับผม
อันนี้พระครูพัฒนานี่มัน ในเมืองอุดรละศาลานี่บ่มีจังซี่
ครับ
หม่องใดมีแต่แอมหมด ศาลาบ่แอมแห่กันภายในศาลาได้
ครับ
นั่นแหละ ศาลา ไปมาจักหม่องแล้วนี่
มื้อนี้บ่ ไปมาสองหม่องปู่
มันได้หมอ มันตรงกัน กับของปู่มีอยู่ติ
บ่ปู่บ่
ไปคนละทิศละทางติ
ยังบ่ตรงกับของปู่ดอกว่ามีเลขตรงกันกับปู่ผมเบิ่งแล้ว บ่ตรงปู่
บ่ตรงบ่
ครับผม
<laughs>
งวดนี้ให้โอ้ยเสียดายโค้งสุดท้ายผมบ่ได้มาตามปู่เนาะปู่ได้เว้าอยู่ว่า ให้เพิ่มอีก2ตัวมันบ่มี30กับอีหยังนั่น
อืม
มันได้เบิ่งอยู่ อ้าวเลขปู่เข้าตัวนี้เฮาบ่ได้ไปตามโค้งสุดท้ายว่าซั่นดอก ครับปกติเลขบ่เคยเปลี่ยนเนาะปู่ผมก็เลยบ่ได้เข้ามา
ก็คิดแล้ว สติมันเลื่อนลอยทั้งเจ็บเป็นย่างกับฝึก ว่าแต่สิย่างได้ นิดๆหน่อยๆ ยังเจ็บเอวยังขัดกกขาขัดหัวเข่าอยู่นั่นล่ะ จิตเฮาน่ะมันบ่นิ่ง จิตมันไปนำความเจ็บความเป็นแน่ก็ฝันอยู่ดอก
ครับ
คนเฮาเล่นเลขนี่ฝันเด้ฝันไปทางเลขเด้
ครับ ครับ
คันเลี้ยงควายเลี้ยงงัวก็ฝันว่าจะไปไล่ควายไล่งัวหมดแล้ว
อืม <laughs> มันแม่นอีหลีน่ะปู่
มันจังนี้
เฮ็ดอีหยังฝันอันนั้น
คันเล่นเลขก็ฝันว่าได้ เห็นแต่เลขแต่หยังแหละ
ครับ
งวดที่ผ่านมานี่อัน จานใดในเขา
บ่เข้าหลายงวดไอ้บ่เข้าหลายสำนักอยู่ปู่
อันสำนักวัดสางหินเป็นได
วัดบ่มีนะเลขวัดดงสังหินบ่มีนะปู่ กุดแห่บ่
ว่ากุดแห่ไหม
กุดแห่บ่เข้างวดวันหนึ่งปู่ครับสังหินบ่ได้ออกเลขจักเที่ยดอก
สางหินบ่น่าจะ
ครับ
อันนี้ก็จังซี่แหละก็คิดว่าการหนึ่งก็อาศัยว่าพนักงาน YouTube นั่นล่ะ กับเพจเลขนี่ไปทั่วประเทศ ทั่วประเทศ ลางคนมันก็อาจารย์หลายอาจารย์
ครับ
เขาก็ซื้อไปทางอื่นแน่บัดนี้ ส่วนมาเห็นทั้งตัวทั้งตัวก็เขาก็บ่ทันเชื่อใด
ครับ
แต่ว่ามันก็สิเชื่อไปเลยตัว มันเข้าสองงวดอะเนาะ นั่นแหละ อันนี้เขาก็ซื้อน้อยนั่นแหละ คนก็ฝากมาให้ใส่บัญชี 200 300 จังซี้
ครับ
ปู่ก็คิดเลยว่าทำบุญละ
ครับ
ยังมื้อเจ้านี่ก็ซื้อถืกก็มาทำบุญร่วมตัว มาสร้างโรงครัวซอย
คันมันถืกมันบ่ยากเด้ปู่
นั่นนะ ก็คิดแล้วมันบ่ยากนั่นแหละ
ครับ
มันตัวบ่ มันบ่ยากบ่นั่นแหละ
บ่ยาก เว้าพื้นกัน ผมนี่ บุญพารวยนี่ คันถืกนี่ บ่ต้องห่วงปู่ ประเภทเฮ็ดบุญนี่ แต่บ่ถืกก็เฮ็ดบุญนะ อีหลี
บุญพารวยบ่
ครับ บุญพารวย บุญพาโชคนี่ล่ะผมนี่ล่ะ
อ๋อ บุญพารวย บุญพาโชค
ครับ
จักหยังไม่น้อยตั้งชื่อกันไปเอาเองบัดนี้
เนี่ย
ปู่ก็จำบ่ได้เลย
ปู่คือบ่ตั้งให้ซั่นน่ะ
<laughs> สิตั้งจังได๋เดี๋ยว ของเจ้าของบ่ได้ไปเป็นพนักงานยูทูบเนาะ เป็นผู้ใบ้หวยว่านี่ แม่ตั้งให้จังได๋
ว่าบ่แม่นว่าเว้าแฮงหยังนี่ ปู่หูบ่ดี ก็เลยได้เว้าแฮง
ตั้งบ่ถืกสเปคก็สิว่า โอ๊ย บ่เอาดอกก็สิว่าอีก
เห็นบ่ ปู่ฮู้จักฮอดสปงสเปคธรรมดาที่ไหน